เรือใบฟ้านี่เป็นแชมป์ลีกอังกฤษถึง เจ็ด ครั้งจาก สิบเอ็ด ปีล่าสุดเป็นทีมที่ดีที่สุด ซึ่งหนึ่งในเหตุผลก็คือแฟนบอลเขาดูบอลเป็นเข้าใจกีฬามากกว่าแฟนบอลทั่วไปฮะแชมป์จัดไปเคยไปดูบอลไทยลีกหลายครั้งแล้วก็เห็นใจนักเตะ เพราะขนาดเล่นในบ้านตัวเองเนี่ยเวลาส่งพลาดเวลาเตะบอลไม่ลอย เวลาจัดไม่ไป แฟนบอลก็จะโอ้ยโอ้ย ถอนหายใจโห่ใส่ทั้งทั้งที่สิ่งที่พวกเขาทำไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้น หากทำซ้ำๆย้ำๆนักเตะอาจจะเริ่มคิดว่าโอ้โหถ้าเล่นในบ้านตัวเองยังโดนแฟนบอลตัวเองด่ายังโดนแฟนตัวเองว่าออกไปเล่นเป็นทีมเยือนสบายใจกว่าไหม ไม่ผิดฮะเพราะเราอาจจะยังไม่รู้ แต่ดูนี่ฮะ นัดล่าสุดที่แมนซิตี้เจอกับสิงห์เชลซีฮะอับดัลกาดีร์โคซานอฟคนนี้นี่มหัศจรรย์มากนะสองปีก่อนเขาเล่นในลีกเบลารุสและค่าตัวนี่ยังน้อยกว่าเทพไทยลีกหลายคน ปีที่แล้วกองหลังอูซเบย์คนนี้ยังแข่งกับทีมชาติไทยอยู่เลย แต่สัปดาห์ที่แล้วในวัยเพียง ยี่สิบ โคซานอฟกลายเป็นกองหลังพันล้านของแมนซิตี้และย้ายมาปุ๊บถูกส่งปั๊บนัดเชลซีด้วยกดดันสุดๆฮะเขาตื่นสนามส่งคืนหลังพลาดจนทำให้เชลซีได้ประตูแรก หลังจากนั้นเขาก็ยังจ่ายบอลพลาดเกรงๆดูออกว่าเขานี่ very ประหม่านะฮะ ถ้าเป็นแฟนบอลทั่วไปก็คงจะตะโกนซื้อมาทำไม ค่าตัวก็แพงจ่ายบอลยังไม่ตรงเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวโอ้ยผมยังเล่นได้ดีกว่าเลยอะไรวะเนี่ย แต่นั่นคือแฟนบอลทั่วไป ไม่ใช่แฟนบอลแมนซิ หลังจากที่เขาดูเงอะเงอะงะงะเนี่ยมีช็อตหนึ่งที่โคซานอฟจ่ายบอลคืนหลังให้โกแบบง่ายๆเนี่ยแฟนบอลแมนซิ พากันปรบมือให้เขานานกว่า สิบ วินาทีฮะแม้โคซานอฟจะไม่ได้ทำอะไรพิเศษแค่จ่ายบอลง่ายๆแต่แฟนบอลบลูสกายปรบมือกระหน่ำสนับสนุนและให้กำลังใจกองหลังแทนคำบอกว่าน้องพี่เล่นตามปกติไม่ต้องกังวลอย่ากดดันเราเข้าใจและเราจะอยู่เคียงข้างคุณ สุดท้าย แมนซิพลิกสถานการณ์กลับมาชนะ สามหนึ่ง ขอแค่หนึ่งอย่าติดโซเชียลขยันทำงาน สองอย่าติดด่าหันมาให้กำลังใจไม่ว่าสถานการณ์จะเลวร้ายแค่ไหน ตัวคุณและทีมคุณดีขึ้นไม่ใช่ร้อยแต่ล้านเปอร์เซ็นต์